สวัสดี ด้วยพระคำของพระเจ้าเช้าวันศุกร์ ที่ 28 มกราคมนะคะ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่ 15 ข้อที่ 1 ถึง 11 ซึ่งข้าพเจ้าได้หัวข้อในเช้าวันนี้บอกว่าความรอดมาถึงทุกคนที่เชื่อนะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกว่ามีบางคนลงมาจากแคว้นยูเดียสั่งสอนพี่น้องว่าถ้าไม่เข้าสุนัตตามจารีตของโมเสสก็จะไม่สามารถได้รับความรอด เมื่อเกิดการโต้แย้งและถกเถียงระหว่างเปาโลและบารานาบัสกับคนเหล่านั้นมากมายแล้ว เขาทั้งหลายก็ตั้งเปาโลและบารานาบัสกับคนอื่นๆให้ขึ้นไปหารือกับบรรดาอัครทูตและบรรดาผู้ปกครองในกรุงเยรูซาเล็ม กับเรื่องที่เถียงกันนั้นคริสตจักรจึงจัดส่งท่านเหล่านั้นไปและเมื่อเดินทางผ่านแคว้นฟีนิเซียกับแคว้นสมาเรียพวกท่านก็เล่าเรื่องที่พวกต่างชาติกลับใจใหม่ทำให้พวกพี่น้องมีความยินดีอย่างยิ่ง เมื่อมาถึงกรุงเยรูซาเล็มคริสตจักรและบรรดาอัครทูตและบรรดาผู้ปกครองก็มาต้อนรับพวกท่าน และพวกท่านจึงเล่าให้พวกเขาฟังถึงเหตุการณ์ทั้งปวงที่พระเจ้าทรงทำร่วมกับพวกท่าน แต่มีบางคนในพวกฟาริสีที่มีความเชื่อยืนขึ้นกล่าวว่าเราจำเป็นต้องกำชับพวกเขาให้เข้าสุนัตและถือปฏิบัติตามบัญญัติของโมเสส บรรดาอัครทูตกับบรรดาผู้ปกครองจึงประชุมปรึกษากันในเรื่องนั้นเมื่อถกเถียงกันมากแล้วเปโตรจึงยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลายพวกท่านทราบอยู่แล้วว่าเมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าทรงเลือกข้าพเจ้ามา จากท่ามกลางท่านทั้งหลายเป็นผู้ประกาศถ้อยคำแห่งข่าวประเสริฐให้คนต่างชาติฟังและเชื่อ พระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจมนุษย์ทรงรับรองคนต่างชาติ และประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่พวกเขาเช่นเดียวกับที่ให้แก่เรา พระองค์ไม่ทรงถือเราถือเขาแต่ทรงชำระใจพวกเขาให้บริสุทธิ์โดยความเชื่อเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้าโดยวางแอกบนคอของพวกสาวกซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษ หรือเราเองแบกไม่ไหวแต่ตรง ข้ามเราเชื่อว่าเราเองจะรอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับพวกเขานะคะ พี่น้องปัญหาที่แท้จริงนะคะของคริสเตียนชาวยิวณเวลานั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าคนต่างชาติเขาจะได้รับความรอดหรือเปล่าแต่อยู่ที่ว่าคนต่างชาตินั้น จำเป็นจะต้องยึดถือบทบัญญัติของโมเสสแล้วก็สิ่งที่ เขาเน้นก็คือเรื่องของการเข้าสุนัตซึ่งเป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของการ ทำตามพระบัญญัติ คริสเตียนชาวยิวนะคะเขามีความกังวลใจเพราะว่าในไม่ช้าคริสเตียนต่างชาติก็จะทำไมคะเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าคนยิวนะคะและพวกเขากลัวว่าหากคนเหล่านี้ไม่ได้ยึดถือบัญญัติของยิวแล้วเนี่ยมาตรฐานในเรื่องศีลธรรมในหมู่คนที่เชื่อก็จะตกต่ำลงนี่คือความเชื่อของยิวว่าถ้าเขาไม่ได้เชื่อตามบทบัญญัติความมาตรฐานในเรื่องศีลธรรมของคนเหล่านั้นก็จะตกต่ำลง แต่เปาโลและบานาบัสและก็ผู้นำคริสตจักรคนอื่นๆเชื่อว่า แน่นอนบทบัญญัติเดิมหรือบทบัญญัติของโมเสสนั้นสำคัญมากนะคะแต่บทบัญญัติเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็นข้อกำหนดที่จะต้องทำ ก่อนเพื่อจะได้รับความรอดพี่น้องบทบัญญัติเหล่านั้นช่วยให้รอดไม่ได้การที่เราจะรอดก็การที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น ซึ่งณเวลานั้นตัวแทนต่างๆก็เข้าร่วมประชุมนะคะในสภาในเยรูซาเล็ม มาจากคริสตจักรในเยรูซาเล็มบ้างมาจากอันทิโอกบ้างนะคะเพราะว่า <coughs> การกลับใจของคนต่างชาติทำให้เกิดปัญหาเร่งด่วนเกิดขึ้นในคริสตจักรยุคแรกช่วงนั้นเพราะว่าอะไรคะคนต่างชาติกลับใจเชื่อพระเจ้าเป็นจำนวนมาก และคือปัญหาที่คนต่างชาติ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเขาคิดว่าคนต่างชาติจะรอดได้นั้นต้องยึดตามบทบัญญัติของโมเสสและธรรมเนียมของชาวยิวด้วยนะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานั้น คริสเตียนชาวยิวกลุ่มหนึ่งก็ยืนยันว่าต้องปฏิบัติตามบทบัญญัตินะไม่ได้ทั้งหมดนะคะพี่น้องมันจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ เขายืนยันว่าคนที่จะมาเป็นคริสเตียนเนี่ยจะต้องยึดตามบทบัญญัติของโมเสสรวมถึงการเข้าสุนัตด้วยนะถึงจะรอดนะ แต่คนต่างชาติก็เห็นว่าตนเป็นคริสเตียนโดยที่ไม่ต้องเป็นคนยิวมาก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้อง ปฏิบัติตามกฎบัญญัติไม่จำเป็นต้องเข้าสุนัตก็ได้นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นมีการโต้แย้งมีการถกเถียงกันเกิดขึ้นดังนั้นเปาโลและบารานาบัสจึงยกเรื่องนี้ขึ้นมาทำไมคะอภิปรายกับผู้นำในคริสตจักรแล้วก็สภาแล้วก็มีมติเห็นชอบกับเปาโลแล้วก็บารานาบัสคือการ <coughs> ปฏิบัติตามบทบัญญัติของยิว ตลอดจนการเข้าสุนัต ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่จะช่วยให้รอดนะนี่คือข้อตกลงที่เขาได้พูดกันไว้ ปัญหาที่ว่าผู้เชื่อชาวต่างชาติเนี่ยจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎบัญญัติของโมเสสเนี่ยเพื่อจะได้รับความรอดเนี่ย ไม่เป็นปัญหาสำคัญนะคะ เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะมีการโต้เถียงรุนแรงนะคริสตจักรของชาวต่างชาติจำนวนมากก็ล้วนเกิดผลมากขึ้น นะเมื่อกี้มีการพูดกันในพระวจนะของพระเจ้าว่ามีการ พูดบอกว่าตอนนี้มีคริสเตียนชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะคะ แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยก็มีชาวยิวบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะ ซึ่งการที่ เขาทำแบบนี้มันเป็นเรื่องของหลักศาสนาใช่ไหมมันเป็นเรื่องของการหลักปฏิบัติคือปฏิบัติแล้วเท่านั้นจะได้รับความรอดนะ หากมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นแล้วก็คนยิวชนะนะคะแน่นอนคนที่จะเข้ามาเป็นคริสเตียนจะต้องทำไมคะปฏิบัติตามบทบัญญัติของชาวยิว กฎบัญญัติของโมเสสและต้องเข้าสุนัตเท่านั้น นั่นก็จะทำให้คริสต ศาสนากลายเป็นเพียงนิกายนิกายหนึ่งของยิวเท่านั้นเองพี่น้องและไม่เพียงพอเท่านั้น เราเองก็อาจจะกลายเป็นฟาริสีโดยที่เราไม่รู้ตัวก็คือการที่เราเอง คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์นะคนอื่นมีข้อบกพร่องคนอื่นมีจุดอ่อนหลายจุดนะเราก็ทำตัวให้เหมือนคนอื่นนะ แต่ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะพระคัมภีร์บอกว่าทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้าโดยการเอาแอกบนคอของพวกสาวกซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษหรือเราเองแบกไม่ไหว บทบัญญัตินะเป็นแอกที่ชาวยิวแบกไว้แต่ถ้าแบกไหวไหมคะแบกไม่ไหวเพราะว่าบทบัญญัติตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เราทั้งหลายรอดนะเปาโลบอกว่า บทบัญญัติเป็นผู้นำทางที่ชี้ให้เราเห็นถึงความผิดบาปเพื่อจะนำเรากลับมาหาพระเจ้าและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเท่านั้น แต่บทบัญญัติเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราทั้งหลายรอดพ้นจากความผิดบาปได้ เพราะว่า เราเองรอดโดย พระคุณของพระเยซูคริสต์ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8ถึงข้อที่10ได้บอกกับเราบอกว่าอะไรคะ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดยพระคุณโดยทางความเชื่อพี่น้องโดยพระคุณและโดยทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทำการดีซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ก่อนแล้วเพื่อให้เราดำเนินตามความรอดของเราได้โดยพระคุณเพราะความเชื่อนะไม่ใช่มาจากเราทั้งหลายกระทำเอง พระวจนะตอนนี้ก็เลยทำให้เราดูได้อย่างชัดเจนว่าเราได้รับความรอดนิรันดร์เราไปสวรรค์แล้วโดยเพียงแค่เราเชื่อ และวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นนะไม่ใช่การทำดีใดๆนะเป็นพระคุณที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราเปล่าๆพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องของการกระทำใดๆทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เราอวดกับคนหนึ่งคนใดได้นี่เป็นพระคุณที่แสนยิ่งใหญ่ที่เราจะได้รับจากพระเจ้า และเพราะฉะนั้นเราตัวเองต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกวันที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเรานะ ความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นเงื่อนไขเดียวเท่านั้นพี่น้องที่พระเจ้าทรงเรียกร้องสำหรับความรอดนะฮะความเชื่อไม่ใช่การกล่าว แค่ยอมรับพระคริสต์เท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องแสดงออกนะจากหัวใจของเราของผู้เชื่อในการที่เราจะแสวงหาติดตามองค์พระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราเพราะฉะนั้น พี่น้องความรอดมาถึงเราทั้งหลายทุกคนที่เชื่อไม่ได้คนหนึ่งคนใดนะเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคุณและความรักและความรอดของพระเจ้าที่มาถึงเราทั้งหลายทุกคนพระองค์ไม่ได้เลือกคนหนึ่งคนใดแต่พระองค์ทรงประทานความรอดมาถึงทุกคนที่เขาเองได้เชื่อและวางใจในพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้ <coughs> ความรักและความรอดของพระองค์ไปถึงทุกๆคนที่เขาเองจะได้ รับ ความรอดนิรันดร์ที่มาจากพระองค์และได้จะมีโอกาสได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์กับพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ